ดูดวงสิงหาคม 2568 #ลัคนาพิจิก สิงหาคมนี้อย่าแค่อยู่ต้องลุกและลุย เพราะจักรวาลกำลังเรียกหาให้คุณรวย เบบินลัคนาพิจิก สิงหาคมนี้เปิดทางแห่งบุญ เสริมดวงรักเงินปัง จุดเปลี่ยนในดวงนะฮะพฤหัสนะฮะหรือระบบในใจสางกรรมเก่าขายอะไรเก่าๆจะได้เงิน อังคารเข้ากัน เพศชายเข้ามาอุปถัมภ์หรือเสน่ห์แรงกับหนุ่มๆ รวมถึง LGBTQ+ สายชายด้วย อาทิตย์เข้าไปชนจันทร์พฤหัส เปิดทางโอกาสสายมูเตลู การเงินเริ่มเงินไหลเข้าแบบไม่ต้องฝืน พลังงานลับจากคนดูเก่าๆ ลูกค้าเก่าๆ หรือคนเคยช่วยเหลือกลับมาสร้างรายได้อีกครั้ง มีโชคแฝงจากเพศชาย โดยเฉพาะสายหวานนุ่ม feel LGBTQ+ หรือเพศทางเลือกที่พลังดีมาก ลุย ขายของมู เครื่องราง รีวิวของเก่า เท่ากับปัง โปรเจกต์สายจิตวิญญาณ ได้คนหนุน ความรัก มีคนมาให้กำลังใจโดยไม่ต้องขอ ช่วงนี้จะมีคนรักเก่าหรือคนที่ชอบเราแบบเงียบๆเผยตัว เพศเดียวกันมีแนวโน้มเข้าใจเรามากขึ้น มีเกณฑ์เปิดตัวชัดเจนในสายสัมพันธ์ รักตัวเองให้มาก และจะมีพลังงาน รักตัวเอง จบ วันมงคลของเบบินฤกษ์ดีเด่นนะฮะ 1 สิงหาคมเปิดของมูจุดเทียนขอพร 4 สิงหาคมลงคลิปสายมูเปิดพรีออเดอร์ของขลัง 9 สิงหาคมขอพรพระจันทร์ขึ้น 15 ค่ำปล่อยจอยปล่อยใจพลังใจ 17 สิงหาคมได้โชคจากคำพูดนะฮะ ไลฟ์สด 27 สิงหาคมเหมาะกับงานมูครูบาอาจารย์อธิษฐานจิต เสริมมูแบบเบบินแบบเบาๆนะฮะ ไหว้ครูพระอาทิตย์ พระจันทร์ พระเสาร์ พระพฤหัสนะฮะ พระจันทร์ พระพฤหัส แล้วก็พระอาทิตย์นะฮะ พกหิน moonstone ยันดอกพิกุล สีมงคล สีเงิน สีขาว สีชมพู ทำบุญ ซ่อมแซมบ้าน ซ่อมแซมวัด สรุปแบบเรียวๆนะฮะ ความรวยกำลังใกล้เข้ามา อย่าปิดกั้นตัวเองด้วยความลังเล ใช้ดวงนี้เปิดพลังจิตวิญญาณ ตัวตนที่แท้จริงและรวยอย่างภูมิใจในแบบของเรา